ไปครับนี่จวดเลยบักพริก นี่ครับไปจวดจวด ลวกดอกแคลวกดอกแค พร้อมนี่จวดเลยถาดใหญ่ เลย ได้ ตัวตัวลงเลยนี่ฮะ ผมนัว ไป ได้ครับครับเดี๋ยว ว่ามันจะอะไรครับ แซ่บ ครับเสร็จแล้วบายแซ่บๆน้ำกันเด้อหลายๆครับ นี่ ไปครับ แซ่บ มาครับมามามา ตำหงตำหงให้เผ็ดครับไปล่านี่ครับมาครับนี่เพื่อนครับพักเที่ยงดีๆครับ แซ่บๆกันเด้อครับ ไปครับจวดครับคำใหญ่ๆเลย แซ่บๆครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ